สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับที่นี่ครูเป้งศรี channel นะครับ วันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวที่วัดผาตากเสื้อนะครับ ตอนนี้เดินทางขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็จะพบจุด ชมวิวนะครับ ซึ่งเราก็มีพี่ๆนะครับ โดดร่มนะครับโชว์ ก็เป็นอะไรที่แบบวันนี้คือเซอร์ไพรส์มากนะครับ ได้ดูพี่ๆโดดร่มกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดชมวิวนะครับ ซึ่งเราขับรถขึ้นมาบน วัดผาตากเสื้อนะครับ ก่อนที่จะถึงวัดนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวนะครับ ที่อยู่สูงนะครับ สามารถมองเห็น ทิวทัศน์ทั้งหมดเลยนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับพี่น้อง เมื่อสักครู่นี้นะครับ พี่ๆเขามาโดดร่มนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือเทียมเมฆนะครับ ก็จะเป็นหมอกครับ ตอนนี้หมอกเริ่มมาแล้วนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วก็มีลมมาแล้วครับ สำหรับท่านใดที่อยากมาพักผ่อนนะครับ ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายนะครับเชิญชวนนะครับ ถ้าท่านได้มาเที่ยวแล้วนะครับ ท่านจะประทับใจและบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนครับกับทริปนี้ครับ เราจะสังเกตได้ว่า แม่น้ำโขงนะครับ ก็จะมีความตื้นเขินลงนะครับ ก็จะปรากฏเป็น หาดทรายนะครับ อยู่กลางแม่น้ำ สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชม จุดนี้เป็นจุดชม วิวนะครับ เรายังขึ้นไปไม่ถึงผาตากเสื้อนะครับ ซึ่งอยู่อีกด้านบนนะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาพักนะคะ มาเจอมะม่วงนะคะ แล้วก็มีมะกอกน้ำด้วยค่ะท่านผู้ชม ค่ะมีอะไรนะคะแอลมอนด์อีสานนะคะหมากบก <laughs> หมากบกค่ะหมากบก ถุงละเท่าไหร่คะ ถุงละ50 บาทนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีมะม่วงนะคะ มีมะกอกน้ำเราก็แก้หิวก่อนแล้วขึ้นไปข้างบนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ โอเค ตัวเล็กอยู่เข้าโรงเรียนหรือยังเนาะนี่ตัวเล็ก อ๋อ นั่นคนนึง เป็นฝาแฝดด้วย <laughs> บ๊ายบาย